พี่ตัดมาถู ไม่ขายเราซอน
วันนี้ได้ไปทำงานดำหรือเปล่า วันนี้ได้ไปทำงานดำหรือเปล่า
ให้ใครอ่ะพี่เส้นรอบหนึ่ง
รอดไหม
ก็
อืม จริงอ่ะ เจสเตอร์ไปเกียร์เหรอ
อืมรถของมากโคตรอ่ะ
ฟาเรียเหรอ นี่สุตัสมาแน่
ใช่หรอ
ชอบเหรอ
เออรถใครก็ไม่รู้เจอที่สยาม
เอาอีกแล้ว
ก็ได้คำที่ยางแตกหรือเปล่าล่ะ
ที่พี่ซ่อมเองอ่ะเนี่ยพี่เลยซ่อมแล้วไปชวนหมอหมอไม่มาด้วย เลยมาหาหน่อยเออ
<laughs>
ไปไหน
เฮ้ย
ชอบเหรอ
นี่มาทำอะไรทำงานกันเหรอ
ชวนหมอหมอไม่มาด้วย
พาน้องมาขายของครับพี่
โอเคไม่เมื่อกี้พี่ขับแล้วพี่ก็
น้องเปิดกาชา
สามดีดาสามปูดูซาดิโซแล้วมันดูเฮ้ยมันว่ะ โอเคโอเค
มันเหรอ
เอ้ยอ่ะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อขายอะไรอีก
ถามน้องอะขายได้ต่อ
เรือเนื้อปาด
เฮ้ยถ้าชายหาดบอกไปขายที่ตู้ได้ก็ดีเหมือนกันนะ ทิ้งไว้ในตู้อ่ะ
หมูป่าเหรอ
ใช่ไอหาดบอกดี ที่สยามอ่ะ
มีคนซื้อด้วยหรอ
เคยขายปะ เหมือน ROV อ่ะ
ขายแต่ไข่ไข่ยังเดียวอ่ะ
เหมือนฮะเหมือน ROV เอาของเหรอ
ก็คือไปทิ้งเป็นร้านอ่ะไปตั้งร้านตั้งราคาไว้อ่ะใครอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้ออะ หมดหาดบอกไม่วันหมด
ให้พี่หาดลงราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะ
เขาอาจจะเอามาขายต่อไงอัพราคา
หมูป่า เดี๋ยวไปเคลียร์ให้ เดี๋ยวไปเคลียร์แลนหมูป่าให้ เอาขวานแล้วก็
<laughs> ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
หมูป่าอยู่ไหนไหนไหนหมูป่าชื่ออะไรเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ตรงนี้
ขอดู ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
มันไม่น่ามี
หมูป่าชื่ออะไรหมูป่า
ข้างข้างร้านเปลี่ยนเสื้อพี่จำได้ปะ
มันไม่ค่อยมีคนขายแล้วครับช่วงเนี้ย
ก็คือไม่มีผลเหรอไม่เป็นไรหรอก
ใช่เพราะ
ไหนไหน
เดี๋ยวพี่เคลียร์
ว่าไม่มี
ไหนไหน
ให้เดี๋ยวพี่
คนเขาอยู่
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ข้างร้านเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อที่ไหนอะ
เนี่ยใกล้ๆเนี่ยข้างล่างเราเนี่ย
ข้างล่างไหนวะ
อะไรตามมาตามมา
ว่าดีไม่รู้ไม่โอเค
เออค่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยว่านักเลงอ่ะ
แต่มันไม่มีคนนะแต่มันไม่มีคนเลยนะส่วนใหญ่อะ
หนังหมูหรืออะไรนะ
เนื้อหมูค่ะ
来在风
แต่มันไม่มีคน
คือให้พี่ตัดหน่อยให้พี่ตัดหน่อยให้พี่ตัดหน่อยโชว์หน่อย
啊，so easy，不不不不，
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยสมมติถ้าเกิดมีคนต่ออยู่อ่ะ
ข้าว
三地的三步，我开喂，我开，三一一下去，
จริง
รีบขึ้นมอไซค์
นี่คือนี่คือรีบเลยนี่คือแบบ อะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เร่งเครื่อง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 
อันนี้คืออะไร
เออ ไปขายเลยค่ะพร้อมละตรงนี้ พร้อมละพร้อมละพร้อมละเดี๋ยวพี่ดูแลให้เอง
โอ๊ยคืออะไรอ่ะ
เย้แค่
ไอรีนลุยเลยค่ะลุยเลยค่ะลุย
ของจริง
โอ้ค่ะมันยังไม่ได้
เลยค่ะ ฮะราคาไม่ได้โอเค ราคาไม่ได้เหรอ เฮ้ย บุ๊ด
บูบู บูบู
อืม อืม เอ้ยไม้ไม่ได้ว่ะตัวนี้ต้องเลือด เฮ้ยอุ้ย sorry sorry sorry
อ้า เจ้าเข้าหลังโอ้
อ๋อคืออะไรอ่ะ
บูทบูทบูท
เฮ้ย อีนี่แม่ง อ่ะไงหรือจะให้ต่อยตึงอย่าให้ต่อยตึงโอเค
ต่อยตึง ต่อยตึง พี่ตันไม่เรียนต่อยตึงมาจากไหนวะฮะ
หืม
ไปเรียนต่อยตึงมาจากไหน
เฮ้ยเชี่ยหลุด
ไปต่อยตึงมาจากไหนเนี่ยฮะ ฮะ
ฝึกหมดละตอนนี้บอกเลยพี่แอบฝึกหมด พูดถึงบอกเลยว่าฝึกหมดอ่ะ
ต่อยตึงต่อยตึง ต่อย
อ๋อ
เออ
ตึง
ช่วงหลังแม่งชอบแบบมีแข่งตีกันแล้วต่อยอย่างเดียวไงก็เลยแบบอีอะไรวะ เออ
เนี่ยเขามาซุ่มซ้อมอยู่นะ
100,000 200,000ป่ะตอนนี้
ซ้อมนิดหน่อยซ้อมนิดหน่อย
ไออันนี้มาเป็นขวดเหรอ
230,000
ป๋องหมดแล้วด้วยเหลืออีกแค่10%ใกล้ลงแล้ว
230,000
แต่พอดีเจอมอไซค์เมื่อกี้ก็เลยแบบเออเพลินดีเชี่ยต้องซื้อว่ะดูทรงแล้วว่ามอไซค์อ่ะ
ไปกวางดีกว่าปะ
คันเท่าไหร่อ่ะเอาอีกคันไหมล่ะ
ไม่รู้ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาเดี๋ยวพี่เก็บตังค์เอง ไม่ไว้ขโมยอย่างเงี้ยชอบ
ชอบเลย ตรงนี้ชอบไหม
ไอ้ที่มันดูแบบดูดิแล้วถอดเสื้อดูดิแต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นสีแบบ
ชอบเลย แต่ลองดู แย่
ซานดี
เออพัก หนูไปรอกวางได้ปะ อันนี้มันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ กวางมีคนปะ วิ หูถามจริง คนโคตรเยอะเลยอ่ะ ถ้าพี่ตัดมาตรงนี้ตั้ง เมื่อกี้นี้ก็คือแบบ
ทำไมมึงทำไม
<laughs>
ซาดีเดซาโวดูซาดิโซ ซา ดิโซ ซา
อะไรอ่ะ
แม่งไม่โดนเลือด
พาไปตรงกวางนะเผื่อเขาจะได้เล่นน่ะ
เสียงมันดังแจ๊ะอะ
มันไม่บูดไงนี่แค่กลับข้างนะถ้าพี่ฟันแบบปัดคอนะ
62
อืม ฟันหน้าฟันหน้า
พี่ตั๊ด โทรหาพี่ตั๊ดโทรหาไอ้หนนแล้วเป็นไล่ค่ายหนนปะล่ะ
ฟันข้าง ฟันหลัง เดียวเดียว
ตนจริงพูดเลยอ่ะ
<laughs> ชอบชอบชอบเลยค่ายหนนชอบมันก็หายไปแล้วตอนเนี้ย
หายหนน
พี่นอนนี่ไป
ไอ้หนนไม่อยู่แล้วมั้ง อยู่ปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ถนนถนน
เป็นมีไปไหนมาไข่กว้างเหรอ
อ๋อนี่ค่ะ
ใช่คนเต็ม เมื่อกี้ดูขำพี่ตั๊ดเหรอ
แบบ
ขำพี่ตั๊ดเหรอ
ไม่หรอก
ออกจากที่
เห็นไหมแม่งชัดอยู่แล้วผู้หญิงชอบพี่ทั้งเมืองอ่ะ เอ
<laughs> เย้แค่
อ
โอ้
เท่เลยพี่มันเท่เลยวะ
พี่ใส่หมวกอะเนี่ยแต่พี่ก็ถอดเสื้อเป็นเทพอ่ะรู้สึกว่าแม่งได้เออ
ทั้งเมืองทั้งเมืองทั้งเมือง
รู้สึกมีพลังว่ะ ตั้งแต่มีผ้าแปะจมูกกับถอดเสื้อเนี่ยพี่ว่าพี่เหลือแต่หัวว่ะ
จริง
อยู่ไหนนนท์
เย้แค่
มีเรื่องแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนนนท์ ทำอะไรอ่ะ
พี่ทัน
รักษาตัวโรงพยาบาลทำไมเป็นอะไรต้องรักษาตัว
รักษาตัวโรงพยาบาล
รุมต่อยเหรออ๋อ นั่นมันชั่วโมงแล้วนะนี่คือ อ๋อแล้วเพิ่งไปโรงพยาบาลเหรอ โอเค รักษาตัวดีๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเค ไม่มีอะไรเลยจะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค ได้ได้ได้โอเค
เขาไปดักรอปะ
โอเคพร้อม การจะออกจากโรงพยาบาล
ไอรีขับรถตามมานะ
เขา
ไอรี ไปพี่ตั๊ดสุ่มสุ่มส้มโปย
ส่ง
เขาติดเล่นเลยอ่ะ ขับรถไปข้างบนก่อน